สีผสมกันไม่ใช่หรอ
ใช่ อ้าวแล้วคือเอาสีผสมกันแล้วคือมาเป็นสีดำเฉย ดู
เอ้า
ดูฝาสี ช่วยล่ะ อ้าว
สวย
อ้าวรถ โอเคเปิดไฟหน่อยสิ ดูให้
ไม่อะไรไม่ถึงที่จะนั่นเหรอ
โอ้
ไม่เก็บเนี่ย หาซื้ออีก
สวัสดีครับน้องบิง
ไม่ได้เว้ยเอาให้เว้ย
วันนี้เรามีของเล่นมาใหม่ สเก็ตบอร์ดนี่เห็นรองเท้าสเก็ตไหมครับ
ดา เอาจง
และอันนี้เป็นสนามสเก็ต และในนี้
ดา
นี้จะมีรถสเก็ตของเรา
เอาเอาจงเอาจงสีดำให้หนูหน่อย
เขาเรียกอะไรนะรองเท้าสเก็ตใช่ไหมครับ นี่นี่เป็นรองเท้าสเก็ตของเล่นว้าว ว้าวมากๆ มีรองเท้าติดมา
เอา
ให้เราเอานิ้วใส่บิงลองเอานิ้วใส่ดูสิใส่นิ้วได้ไหม โอเค เราเอานิ้วใส่แล้วเรายกยกสเก็ตขึ้นอุ้ยสเก็ตติดนิ้วบิงไปแล้ว แล้วเราลงสนามเลยครับ ลงสนามแบบนี้
โอ้จ้าจะหมดแล้วอ่ะ
ขึ้น ขึ้นโอ้แรงมาก แรงมาก เนี่ยทุกคนใส่นิ้วได้ แล้วข้างล่างก็จะเป็นล้ออุ้ยสเก็ตข้างหลังมีลายด้วย บิงบิงขอดูลายของน้องบิงหน่อย โอ้ยของน้องบิงลาย
โอ้ช่วยไหมล่ะ
อ๋อมันมีลายเนี้ยเหมือนรถของ
อะไรช่วย
Hot Wheels ใช่ไหมครับ ใช่ นี่นี่สเก็ตแบบ ฟู ฟู พ่ออยากลงอุ้ยอุ้ยเสียงนั้นมันลงแรงนะ ไหนไหนลองปล่อยไหลได้ไหมปล่อยไหลนี่ปล่อยไหลก็ได้นะ เล่นแบบปล่อยไหลได้ นี่เดี๋ยวพ่อปล่อยไหลตรงนี้ อุ้ยชนกัน
ตัวตูดมัน
แล้ววันนี้ยังไม่หมดนะครับเพราะเราเจอของเล่นที่กลาย
ทำไมเลิกเล่นเกมด้วยเด้อ
ดาวพามา
เป็นของจริงแล้ว เราเล่นสเก็ตแบบนี้มันจะมีของจริงมาได้ไงอะบิงอยู่ไหนอะบิง คิดออกยัง อยู่ไหน บ่อบอลทุกคนที่นี่มีบ่อบอลคล้ายๆชายหาด
ไม่ใช่เนี่ย
โอเคงั้นเราเอาอันนี้ของปลอมไปด้วยเดี๋ยวเราไปดูนะครับของปลอม วี เอส ของจริงไปกันเลยครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้องบิงเจอบ่อบอลแล้ว ทุกคนเหมือนเราอยู่ริมทะเลเลยอะน้องบิงครับมีมีกระดานโต้คลื่นด้วย นี่เหรอ
มาหน่อยสิ
อยู่ในนี้เหรอครับ อุ้ยน้องบิง
มาหน่อย
โอ้ เจอแล้ว
มาหน่อยสิ
รองเท้าสเก็ตเอ้า บิงบิงแต่มัน มันไม่เห็นมีไม่เห็นมีล้อเลย อ๋อ ไม่ล้อหมุนไหนบิงลองหมุนล้อก่อน แล้วล้ออันนี้ดีมากเลยใช่ไหมสามารถเก็บได้ทุกคนครับล้อเนี้ยสามารถถอดได้ถอดได้แล้วก็ใส่ได้เดี๋ยวพ่อแบงค์จะเปิดเดี๋ยวพ่อแบงค์เปิดคลิปเก่าให้ดูนะว่าสามารถถอดยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปเก่ากันนี่มันจะมีปุ่มกด
ช่วย
โอ้นี่ขึ้นมาแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราใส่ข้างนะครับนี่ล้อแบบนี้นะครับเรากดลงไปตรงนี้ได้เลย นี่ได้แล้ว